โอ้โหเธออยากกินลงกินลาบ นี่มีเลยลาบก้อยซอยจุ ใครมาเลยต้องสั่งที่ร้านนี้เมนูอะไรครับ
ใช่ ทุกเมนูเลยค่ะ
โอ้แซ่บเบิดเลย
ค่ะ
แซ่บ
วันนี้เองเห็นแต่ในจอ
จ้า ขอบคุณมากเลยครับส้มตำแซ่บอีหลี
ค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ
ยังไม่ได้กินจิ้มจุ่ม
ค่ะ
ลอง มาแล้วครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ สะพานอะไรเนาะสวัสดีจ้าผู้จัดการส่วนตัว
เดี๋ยวกันนั่งไปกันได้สวัสดีค่ะสวัสดี FC ค่ะ
มาเลยครับ โอ้พาจริงๆว่าจะมาพามาดูตอนเย็นนะเนี่ยสะพานพระราม7พระราม8หรือพระราม9ใครรู้ช่วยบอกทีด้านซ้ายมือนี่คือธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่นี่ดู
รู้มีพญานาค
สะพานแขวนไม่รู้ว่า มันชื่อสะพานแขวนอะไรนะนี่มีป้ายบอกไหมเธอ
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากอ่ะ
พี่ทั้งพี่ยังงามค่ะ มีแม่น้ำเนาะ
นี่ น้ำเจ้าพระยาไง
ใช่เออที่เขามาล่องเรือนั่นเหรอ
นี่แหละเจ๊บอลจะมาซื้อคอนโดติดแม่น้ำเจ้าพระยานี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ แฟนอยู่แถวนี้นะอยู่ไกล
กี่ล้านนะ15 ล้านนะ
ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเราจะพาไปกินลาบนะครับ EP นี้ ให้เห็นบรรยากาศสวยมากถ้ามากลางคืนนี่สวยเลยนะที่เธอ ใหญ่มาก เขาเรียกสะพานอะไรเนาะ
อันนี้สลิงมันจะดีเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างเงี้ยเนาะอ๋อได้จ้ะ
เส้นใหญ่มากเลยเนาะ ดึงไว้ครับเป็นสะพานแขวนนะเขาเรียกข้างล่างมันอาจจะไม่มีตอหม้ออยู่
โอ้
ดึงไว้ เพื่อให้เรือข้างล่างวิ่งผ่านได้ครับเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่เสียวอ่ะ
แจ้งวัฒนะพระราม9สาธุประดิษฐ์บางนาดินแดงมาช่วยบอกผมทีว่าผมจะไปทางไหน เข้าสู่เมืองกรุงครับ
แล้วเขาจอดทำไมกันตรงนี้
เขาจะเลี้ยวไปนี้ต่อ
อ๋อมันจะมีเส้น
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปนู่นแหละ จะออกจากกทมนะครับเมื่อกี้เรามาผ่านถนนพระราม2โอ้โห ถนนพระราม2นี่คือขึ้นชื่อในเรื่องของ รถติดในตำนานเนาะสร้างมากี่สิบปีก็ย
ยังติดอยู่เหรอั
งติดอยู่เหมือนเดิมครับ เราก็ขึ้นทางด่วนมานะ ผ่านถนนอะไรเนาะบางนาดินแดงเราจะไป คืนนี้เราจะไปนอนแถวปทุมแถวอยุธยานะครับเพราะว่าเรามีหลายร้านที่ต้องไปรีวิวร้านลับลับแน่นอน ร้านลับแล้วก็ร้านเด็ดเมนูแบบเด็ดๆต้องติดตามได้ในครัวลุงเด่นสัญจร ใน EP นี้
ความว่าทุก
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นสัญจรไง
เออ
ถ้าออกจากนอกบ้านก็คือสัญจรทันทีครับ
เออ
เย็นนี้ เดี๋ยวดู GPS ก่อน
โอ้โอ้แค่นั้นไง
เบนซ์เหรอเบนซ์เหรอ
ไม่ใช่เป็นฮอนด้า no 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 ทำไมขับอย่างนั้นนะคะ
โอ้
ไม่น่ากลัว
รถเขาซิ่งเนอะรถเขาแรงเนอะ
ซิ่งเหรอ
ไปเดี๋ยวเราตามไปดูเย็นนี้ผมเห็นนานแล้วขับรถผ่านนานมาก อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ แถวรังสิต ร้านลาบร้านนั่นน่ะ เป็นร้านจิ้มจุ่มหม้อไฟละย่างลาบก้อยซอยจุ ขายริมฟุตบาทมีเป็นโต๊ะนี่มีเป็น30-40 โต๊ะเลย เขาขายตอนเย็น
โอเคมาอันนี้ต้องมีลาบเนาะออกบ้านต้องลาบต้องมีลาบเดี๋ยวเรา
ได้ นี่ใหม่ก็ต้องมีลาบมีโชคมีลาบกันหวยก็จะออกแล้วนี่
มา FC มาลุ้นน้ำกัน
ไป
ไปเดี๋ยวเราจะฉลองวันที่1พร้อมกันก่อน
ไปนี่
เอ้ย ลุ้นเฮงๆเลย
โอ้เมืองกรุงครับเมืองกรุง ขึ้นนี่มาฮะ หายใจออกเลยเมื่อกี้พระราม2รถติดสุดๆครับ
เนาะเป็นอึดอัด
แล้วเป็นแบบล้อมซ้ายล้อมขวาคือถนนก็แคบนิดเดียวแล้วก็รถ10 ล้อรถอะไรก็เยอะไม่รู้จะเบียดรถเราตอนไหน ขับรถไปนี่ไม่คุยกันเลยแบบลุ้นอย่างเดียวครับพอขึ้นทางด่วนมาแล้วก็ รู้งี้ มาตั้งนานแล้วหาทางด่วนขึ้นตั้งนานแล้ว โอ้โหข้างหน้านี่แดงฉ่ำเลยเธอ อย่าบอกว่าเก็บตังค์แล้วนะ
ช่ำนะ น่าจะ แล้วแมนค่ะ
ฮะ
แมนอีหลี
ขึ้นมาไม่ถึง3 นาทีนะ
เมื่อกี้50 บาท
50 บาทยังไม่ถึง
แมนอีหลีนะแมนอีหลีนะ
โอ้ my god หาเงินง่ายดีนะแถวนี้เนาะแล้วก็เสียเงินง่ายดีเหมือนกันเนาะไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหม เงิน 100นึงนี้ได้ใช้ได้เยอะมากนะอยู่ต่างจังหวัดอ่ะกินกาแฟกินไปกิน
คน ถึงเข้าใจหัวอกคนกรุงเทพเนาะที่เขาบอกว่า ออกบ้านปุ๊บก็ ต้องควักตังค์แล้ว
อยู่บ้านร่องหวาย100นึงนี่ไปกิน อะไรอะเผือกผมอะก็20 บาทเอง ไปกินส้มตำก็30
อ๋อ
บาท ซื้อน้ำเครื่องอารมณ์อีกกระป๋องหนึ่งก็10 บาท
แต่ว่าค่ะที่นี่เขาก็หาเงินได้เร็วกว่าคนนั่นเด้มันก็ต่างกันนั่นแหละเขา
โอ้
ใช้เงิน คนบ้านนอกมาอยู่ก็บอกว่า
เชื่อไหมถ้าขึ้นจากตรงนี้นะครับเราไปถึงพัทยานะค่าทางด่วนนะ600 กว่านะโอ้โห600 กว่านี่บ้านผมนี่ไปรับจ้าง2 วันเลยนะวันละ300อ่ะ เราขี่รถเนี่ยไปถนนเส้นเนี่ยไปถึง พัทยานี่นะหมดค่าทางด่วนเกือบ600นี่ก็คือรับจ้าง2 วันน่ะ ช่วงนี้กำลังไปปลูกข้าวเลยอ่ะ2 วันเต็มๆอ่ะได้600เนี่ย นะเมืองกรุงกับเมืองบ้านนอกแตกต่างกัน
แต่ถ้าใครทำงานเหมือนยิงเองเงี้ยเนาะ ก็โอเคคุ้มค่าอยู่จ่ายได้อยู่ค่าทางด่วน
อ่ะไปเดินทางกันครับเราเดี๋ยวรอไปลงทางด่วนตอนนี้ 15:53 น.ร้านเขากำลังจะตั้งโต๊ะนะยังไม่ขายครับพอเราไปถึงก็จะ ประมาณสัก 17 นาฬิกากว่านี่ก็น่าจะใช่เลยครับเดี๋ยวพา FC ไปกิน จิ้มจุ่มหม้อไฟลาบก้อยซอยจุน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อตำบักฮุงแซ่บๆครับ มาแล้วครับร้านนี้ ผมเห็นมาหลายปีแล้วนะมาที่เวลามาบ้านพ่ออยู่แถวใกล้ๆกับมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิต คือตอนเย็นๆอ่ะถ้ามาเนี่ยเขาก็จะกางเต็นท์แล้วก็ตั้งโต๊ะลองดูนับดูโต๊ะได้มีไม่ต่ำกว่า 40-50 โต๊ะเลยนะ คือ น่าจะขายดีมากแต่ว่าเราแค่ขับรถผ่านไปผ่านมาบางทีมากับผู้จัดการก็แวะตลาดไทย ตอนเราอยู่เทิร์นมาเฮ้ยทำไมตอนเย็นทำไมแบบ เยอะมากขนาดนี้เธอดูดิแบบยาวไปสุดนู่นเลยมีไม่ต่ำกว่า50-60 โต๊ะเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าเริ่มเข้ามา
ทยอยเข้ามา
พี่จำเพลงไม่ได้ใคร คุยกับผู้จัดการเมื่อกี้ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ตามหาเพลงนี้เพื่อที่จะมาร้องในคลิป
เออ
อะไรนะที่บอกว่าจะพาเธอไปกินตำส้มตำร้านเด็ดอะไรนะ ของไผ่พงศธร คือความหมายของเนื้อเพลงประมาณบอกว่า ผู้ชายผู้หญิงก็คบกับใครอยู่คนหนึ่งเงี้ยแล้วผู้ชายคนนั้นไม่สนใจอะไรสักอย่างเงี้ยนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ถ้ามีความสนใจก็ไผ่ก็จะดูแลอะไรอย่างเงี้ยสไตล์แบบเป็นคนดีพระเอกไง แล้วก็ไผ่พงศธรก็จะมีร้านส้มตำร้านเด็ดร้านหนึ่ง หรือว่าไปกินลาบอะไรอย่างเงี้ยแหละ พี่พยายามจะมา present แต่พี่หาไม่เจอว่ามันร้องยังไงเพลงเนี้ยนะมาดู เราไม่ได้นัดกับเขาไว้ด้วยนะแล้วเรามาจอดร้านหน้าร้านเขาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะ
เจ้าแรกด้วยแหละ
ขอบคุณเฮียบอสด้วยเฮียบอส เฮียบอสขายเขาเรียกอะไร ต้นไม้หายากต้นไม้พันธุ์หายากที่องค์ พระปฐมเจดีย์แกแนะนำว่าโรงเรียนใช้รถรุ่นเดียวกับเฮียเลย ให้ไปติดโช้คไหนๆก็มาแล้วไปติดโช้คที่ ไปติดโช้คอะไรนะร้าน กระบี่
กระบี่มือหนึ่ง
มือหนึ่งเฮียดวงโช้คอัพ เขาบอกว่าฟอร์จูเนอร์ติด16,000กว่านี่หนุบนิ่มเลยไม่ยกไม่ย้อยเลย ถ้ามีตังค์ไปติดเลยเขาบอกอย่างนั้นก็โทรนัดละแล้วพรุ่งนี้วันหยุดบอกเฮียดวงบอกเดี๋ยวเปิดร้านให้ลุงเด่นคิวหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ family ไปถ่ายดูด้วยกัน
โอ้เขา
แล้วก็ส่งลิงก์ให้น้อยเบิ้มแล้วน้อยเบิ้มก็อาจจะโดนป้ายยาไปแล้วน้อยเบิ้มบอกโอเค เดี๋ยวตามมาดูหน่อย
มาดูมาดู
โอ้ มาถึงกำลังควันกำลังดีเลยสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ ขับรถผ่านประจำเห็นแบบกำลังตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้กันเยอะเลยนี่ คอหมูย่างมาดูก่อนมาดูนี่นอกจากจะมีคอหมูย่างนี่โอ้โหเธออยากกินลงกินลาบ
ตำหอยแครงส้มตำ
นี่มีเลยลาบก้อยซอยจุเนื้อแบบตึงๆตำบะฮุงนี่
อ๋อใช่ลุงเด่นไหมคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะคุ้นหน้าว่าเอ๊ะ
เฮ้ย จ้า โมแม่นคนอีสานบ่ครับนี่
คะ
ใช่คนอีสานไหมครับ
แมนค่ะ
อ๋อ
อุบลค่ะ
มาแต่อุบลบ่
จ้า
อ๋อนี่ลาบอุบลเนาะ
ค่ะลาบอุบล
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์มาในเด้อกล้องไงเด้อ
จ้าว่าคุ้นหน้าเอ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป็น
สวัสดีค่ะ
เจ๊อย่างครับนี่
เจ๊ยาใจจิ้มจุ่มค่ะ
เจ๊ยาจิ้มจุ่ม
เจ๊ยาใจจิ้มจุ่มหมูกระทะ
อ๋อเจ๊ยาใจจิ้มจุ่ม
ใช่ค่ะ
อยู่แถวไหนนะครับตรงเนี้ย
อยู่ตรงนี้เหรอคะเป็นถนนพหลโยธินขาออกค่ะ
ครับจะไปเชียงรายเชียงใหม่ก็ไปทางเส้นนี้เนาะ
ใช่ใช่ออกทางบ้านเราได้เลยค่ะ
เจ๊มาเปิดร้านโดนแล้วบอกครับนี่
อ๋อตรงนี้3 ปีกว่าจะ4 ปีแล้วค่ะ
ผมขับรถผ่านประจำผมก็จะเห็นเขาตั้งโต๊ะแบบเป็น40-50 โต๊ะเลยนะแบบ
อ๋อ
เนี่ยลูกค้าเริ่มมาละ
<laughs> อืมค่ะ
เป็นใครมาเลยต้องสั่งที่ร้านนี้เมนูอะไรครับ
ใช่ ทุกเมนูเลยค่ะ
โอ้แซ่บเบิดเลย
ค่ะ <laughs> ต้อง
แซ่บ
ส่วนมากลูกค้าบอกอร่อยเจ๊อร่อยอร่อยอร่อยมีแต่คำว่าอร่อยค่ะ
มีนอกจากมีจิ้มจุ่มแล้วมีอะไรครับ
มีหมูกระทะมีจิ้มจุ่มมีซอยจุมีทุกอย่างในเมนูเลยค่ะ
โอ
ราย้การเยอะเลยค่ะพวกอาหารตามสั่งก็มีค่ะ
เปิดถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่นี้แหละค่ะเริ่มตั้งแต่4 โมงมาเปิดร้านก็ถึงตี 1แล้วแต่ลูกค้าค่ะลูกค้า
อ๋อลูกค้าอยู่ที่2ที่ 3
รอบใช่ก็เราต้องรอเก็บโต๊ะ
โอ้นี่ก่อนร้านไม่มีชื่อร้านนะครับมีชื่อร้านอยู่
มีอยู่ค่ะ
ยาใจ
จิ้มจุ่มหมูกระทะค่ะ
จิ้มจุ่มหมูกระทะแต่เขาขายลาบขายก้อยด้วย
อ่า
ใกล้ๆกับใครมาไม่ถูกก็พิมพ์
ไทยวัสดุคลองหลวงปักหมุดไทยวัสดุคลองหลวงเลยค่ะ
ไทยวัสดุ อ๋ออยู่หน้าไทยวัสดุเลยเนาะ
ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวขอยืมดูหน่อยเธอดูเนื้อนี่แบบสดๆอย่างนี้เลยนะซอยจุอย่างนี้เนาะ
อ่า
สั่งซอยจุสั่งก้อยก็คือ
ยังไงก็ดูอยู่ประจำเลยนะลุงเด่นเอ๊ะทำไมลงมาเอ๊ะคุ้นๆแต่นั้นก็ยังนึกไม่ออกก็เลยนึกได้ว่าจำหน้าได้
ครับ ผมจอดรถนี่รอเป็นชั่วโมงแล้วครับผมก็ยังอิ่มอยู่แต่ว่า
พอดีมาก็บอกอ้าวถามหลานบอกว่ารถใครเหรอจอดบอกไม่รู้รถเขามันจอดนอนหรือเปล่า
มาจอดรอกินลาบครับ
ค่ะ
เอาจิ้มจุ่มหม้อหนึ่งนะ
ค่ะ
ลาบขม อยากกินลาบขม
ลาบขมต้มแซ่บ
เอาลาบขมอย่างหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
คอหมูย่างไหม
ค่ะข้าวหมูย่าง
อันนั้น ใช่คอหมูย่างไหมครับ นี่มีอะไรครับอันนี้อะไรครับนี่
กุ้งแช่
โอ้โห
กุ้งแช่เหรอ
ต้องดูในเมนูค่ะเพราะว่ามีหลาย
จ้า
เราไปดูเมนูกันไหม
รายการ
ขายเยอะมากโอ้นี่เธอดูส้มตำตำมะฮุงนี่เยอะๆเลย
ค่ะ
คือ
เราก็พูดกันรับแซ่บแล้ว
ไม่คือมีลาบมีก้อยมีหมูกระทะมีจิ้มจุ่ม
ค่ะ ไม่ ร้านนี้บอกไม่ลองไม่รู้ถ้าลูกค้ามา มาได้ชิมแล้วบอกอร่อยค่ะเจ๊เดี๋ยววันหน้าแวะมา
อ๋อเดี๋ยวแวะหน้ามาใหม่อ๋อก็น่าจะแซ่บน่าจะแซ่บอีหลีดูยาวไปสุดนู่นนะเธอ
โอ้เขาอยากดีครับ สูตรแล้วก็ฝั่งนู้นสูตร
ฝา
ฝั่งนี้ก็สุด
กร้านด้วยนะคะกับเพจ
จ้า
<coughs> ลุงเด่นนะคะร้านยาใจจิ้มจุ่มหมูกระทะ
ครับ
หน้าไทยวัสดุคลองหลวงนะคะปักหมุดไทยวัสดุคลองหลวงเลยค่ะ
อ๋อ
FC ท่านไหนอยู่ใกล้ๆ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
FC ท่านไหนอยู่ใกล้ๆ
เปิดถึงตี 1เปิด
ถ้าบอกว่ามาจาก
เพจลุงเด่น
เพจลุงเด่นนะคะลดให้ 10% เลยค่ะ
ฮัลโหลนี่เจ๊การันเจ๊ยาใจการันตีเองครับลดให้ 10% บอกว่าจากลุงเด่น ใครมานั่งเฉยๆนี่คิดเต็มนะบอกลุงเด่นลดให้ 10% ครับนะดีดีเดี๋ยวไปดูเอาเมนูไปดู
เพราะเป็น FC อยู่ติดตามอยู่ประจำ
จ้าจ้า จ้าเดี๋ยวเขาดูเมนูโอ้แต่ว่า เมนูแบบร้านนี้แบบจัดเต็มจริงๆเธอคืออะไร มีลาบมีก้อยแล้วมีกุ้งแช่น้ำปลาพี่ก็ดูเนี่ย ตำปูปลาร้าตำไทยตำกุ้งสดตำปลาทะเลโอ้โหกับข้าวเยอะมากครับ
มีเป็นร้อยกว่า
ต้มแซ่บอ่อมเสือ ลาบผ้าขี้ริ้วไข่เจียวเนื้อทอด ก้อยมะนาวก้อยเนื้อสุกเนื้อน้ำตกโอ้โหมีไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยเมนูครับ นะเดี๋ยวเรากินจิ้มจุ่มคอหมูย่างแล้วก็ลาบเนาะเธอส้มตำไหม
เอาส้มตำหน่อยไหมสักครกสิ
นะส้มตำอีกครกหนึ่งเดี๋ยวต้องมาจดไว้ครับจดมาให้เนาะ
ค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
จ้าป่า มาเลยครับมาเดี๋ยวนั่งใกล้ๆรถแล้วนู่นเลย
ค่ะมาแล้วค่ะ
จ้า มาแล้วครับนี่คอหมูย่างย่างกันใหม่ๆนะข้างหลังนี่ที่ใครเนาะกว้างมากเลยหน้านี่ครับคอหมูย่างก็คือย่างขายจนถึงตี 1ครับใครมาก็จะเป็น ร้านเล็กๆนี่นะแล้วก็ริมถนนสายเอเชียเลยครับทางขึ้นเหนือ นะก็คือ ต้องได้ชิมสั่งกับข้าวแล้วสั่งเราได้ไวมากนะส้มตำก็ตำเองครับ
โอ้ยดูประจำเลยเวลาเข้าบ้านไปมีเวลานอนดูช่องลุงเด่นประจำเลยเห็นไปนู่นไปนี่น่าสนุกนะ
จ้า เดี๋ยว <laughs> จ้า
แอบสบายเลยไปนู่นไปนี่
ผมก็ผ่านบ่อยร้านนี้ทำไมแบบโต๊ะเก้าอี้แบบเยอะมากเลยแบบ
อ้าวจริงเหรอ
ลูกค้าเยอะแต่มาเวลาจังหวะมันไม่ได้
ค่ะ
วันนี้เลยตั้งหน้าตั้งตามารอก่อน2 ชั่วโมงครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้า นี่เป็นทีมงานเป็นลูกเป็นหลานหมดเลยครับนี่
เป็นลูกเป็นหลานหมดเลยค่ะเป็นครอบครัวค่ะ
อ๋อ จ้า
ทีมงานเป็นครอบครัวเลยค่ะ
จ้า โอ้คอหมูย่างครับย่างแบบใหม่ๆ ขับรถผ่านตลอดก็จะเห็น
อ้าวเหรอคะ
แบบตอนเอาโต๊ะกับเก้าอี้มาลงอ่ะเห็นแล้วแบบโหแสดงว่าไม่ธรรมดาร้านนี้
ส่วนมากก็มีแต่ ยูทูบเบอร์แบบ ไอ้ดังๆมาลงแม้กระทั่ง หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มานี่บอยสิริชัยก็มาค่ะ
อ๋อ จ้ะโอ้น้ำจิ้มนี่ตำใหม่ๆครกกับครกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้กุ้ง้แช่ค่ะ
โอ กุ้งแช่น้ำปลานี่คือน้ำจิ้มตำเองใหม่ๆเลยครับ
ใช่ตำสดๆเลยค่ะ
โอ้ใส่ปลาร้าไหมครับตอนนี้
ปรุงสดๆเลยค่ะ
อันนี้
ก็แล้วแต่ลูกค้าใส่ไม่ใส่
จ้ะอ๋อ
ถ้าสั่งก็ใส่ก็ใส่ค่ะ
จ้ะ อ๋อเมนูแต่ละเมนูคือทำใหม่ๆแบบสดๆน้ำจิ้มคือก็ต้องตำเองใหม่ๆเลยครับไม่ได้แบบว่าตำมาจากบ้าน
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มหอยแครงก็ทำตำใหม่ๆเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้ตำไว้ค่ะ
จ้ะจ้ะอันนี้คือครกสำหรับตำน้ำจิ้มโดยเฉพาะเหรอครับเนี้ย
ค่ะ
โอ้ ร้านนี้ไม่ธรรมดาครับ
ตำปลาร้าค่ะ
จ้ะ ไม่ธรรมดาครับคือใหม่ทุก สดๆใหม่ๆ
อันนี้ยำเล็บมือนางใช่ไหมเนี่ย
เมนูเขามี
ติดตามประจำเลยค่ะโอ้ยดีเนี่ยดีใจนะเนี่ยช่องลุงเด่น
จ้า
มาที่ร้านเนี่ย
<laughs> ครับ
หนุ่มโจเวลาเข้ามาแสดงแถวนี้เขาก็มีโอกาสแวะเขาก็แวะมาตอนดึกๆเลิก
พวกศิลปินดาราหมอลำอะไรอย่างงี้แหละครับ
ใช่ ใช่ค่ะพวกดาราพวกตลกอะไรมาเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับ
มาบ่อยอยู่ค่ะ
จ้า
เพราะว่าแถวปทุมอยู่ใกล้เวิร์พอยต์ไงคะ
อ๋อ
เขามาพวก
เวิร์คพอยต์อยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเวิร์พอยต์อยู่ข้างหลังทางโน้นนะคะ
พี่หม่ำ <laughs> พี่หม่ำนี่นะ
ใช่ ช่องเวิร์พอยต์
ครับ
ดารามาเหมือนเอ๊ะชุติมานายนาก็มาค่ะ
อ๋อ กลางคืน สตรีทฟู้ดเลยนะครับอร่อยสุดแล้วนะต้องทานแบบอาหารแบบสตรีทฟู้ดนี่คือ
แล้วก็
เสน่ห์
<clears throat> ยูทูบเบอร์วัยรุ่น
ครับ
ที่เขาไอ้ดังๆเขาก็มาทำ
จ้ะโนมาแล้วครับ
เขาก็มาถ่ายทำอยู่ค่ะ
นี่คือเมนูของลูกค้าสั่งอันนี้เป็นคอหมูย่างนะครับ
น้ำตกค่ะ
น้ำตกหมูนะโอ้
เขาหมูย่างเลย
นี่ทำแบบธุรกิจครอบครัวครับนะแต่ว่า
จุ่มเนื้อทะเล
ต้องช่วยกันเยอะนะเพราะ
เนื้อทะเลแล้วก็
แค่
ลาบเป็ด
โอ้เราลาบเป็ดก็มี
วันนี้เด็กหยุดไป2 คนค่ะสาวสองสาวหยุ
โอ
ดไป้ 2 คน
เขาไม่สบายเขาปวดท้อง
จ้า
ปวดท้องไอ้ประจำเดือนมา
จ้า เจ๊ก็ต้องเก็บเองทีนี้
ค่ะ
แต่ตอนกลางคืนนี้ก็กลับเก็บกลับหมดเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะโต๊ะเก้าอี้เก็บไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
พวกเครื่องโต๊ะเก้าอี้เก็บไว้ที่ร้าน
ก็กลับ จ้าจ้า
แต่พวก
ครับ เย็นสุดเคยเปิดถึงกี่โมงครับเนี่ยค่ำสุดเลยตี 2ตี 3
ประมาณตี 2 ค่ะ
ตี 2 โอ้
ตี 1ตี 2ค่ะส่วนมาก
ครับ
อันนี้เป็นยำเล็บมือนางค่ะ
โอ้นี่ครับยำเล็บมือนางครับคือเมนูไม่ใช่มีแค่ลาบครับเมนูหลากหลายมาก เดี๋ยวเราตามไปดูที่โต๊ะเราเนาะนี่บรรยากาศอยู่ริมถนนสายเอเชียเลยครับ มันเป็นเสน่ห์ของการมาทานข้าวที่นี่ผมมองแล้วแบบเนี่ย ยาใจ อาหารไทยอีสานครับ
จะทำป้ายติดอยู่ค่ะ
สอเสลิมทรัพย์ยาใจจิ้มจุ่มหมูกระทะหน้าไทยวัสดุรังสิตครับ นี่เลยสตรีทฟู้ดแบบ บ้านๆย่างกันแบบนี้เลย นี่นะครับย่างหมูย่างกันแบบใหม่ๆเนี่ยคนก็เริ่มมาทานกันนะครับไปเราไปดูหน้าตาอาหารแล้วคนครับ คือสตรีทฟู้ดสั่งปุ๊บมาปั๊บไวมากเลยเมื่อกี้เราจองที่พักใน Agoda ใกล้ที่สุดละ คืนละ500กว่าบาทไปนี่สักกิโลหนึ่งตรงนี้เองใกล้ๆนี่เองก็คืนนี้จะนอนที่นี่แล้วพรุ่งนี้เช้าจะกลับไปนครปฐมอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านนครปฐมผ่านมานะเกือบสมุทรสาครสมุทรสงคราม พรุ่งนี้จะเอาไปเปลี่ยนโช้คก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะตีเข้าอยุธยาอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้มีร้านเด็ดอีกนะ
เดี๋ยวหนูจะพาไปตีบ้านใครสักคนอ่ะ <coughs> ได้ยินข่าวว่าทำบาน <coughs> ทำบาน
ทำบาร์เหรอ มา อันนี้ ไปแวะร้านสะดวกซื้อเจอของใหม่ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมีว่าจะเก็บไปโชว์ในบาร์ ตอนนี้เปิดแล้วเราขอกินกับนี่หน่อย
ไปย้ำมาจักหน่อยเนี่ยปฏิความ
ไม่คว่ำหรอกไม่คว่ำหรอก
เด้
นี่มาแล้วเมนูแรกเรา ที่พาไปนัด ร้านลาบปากซอย จำชื่อเพลงไม่ได้ มาแล้วครับลาบก้อยซอยจุสั่งลาบขมๆพริกป่นเขาข้าวคั่วเขาใหม่จริงพ่อเขาขายได้เยอะวันวันหนึ่งนะมีน้ำแช่เพี้ย น้ำแช่เพี้ยน้ำดีนะครับอันนี้เป็นจิ้มแจ่วกับคอหมูย่าง นี่คอหมูย่างย่างใหม่ๆควรแบบนี้เลยนะ ไม่ได้กินลาบหลายวันแล้วเธอขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะ
ไป
ยุ้ยสมแขวเอ้สมแขวเด้ เอากล้องโฟกัสที่ลาบก่อน เป็นยังไงครับ
น่ากินมาก
มา ข้าวคั่วหอมมาก
คนอีสานเนาะเขาเน้นของบัว
กระเทียมอันนึง
เป็นยังไง
กินกับข้าวเหนียวนี่ใช่เลย แต่เราสั่งหม้อจิ้มจุ่มมาด้วย
อืมเลย
เราจะกินเคยมีไหมสั่งลาบมากินเล่นๆนะ
เอาห่อผักไงสั่งลาบห่อผัก
น่ะเราสั่งลาบมากินเล่นๆไม่กินกับข้าว ลาบนี่ จาน90 บาท นี่ก็จาน90 บาท นะหมูจุ่มเนื้อจุ่ม250 บาท เห็นราคาเขานะส้มตำ 50 บาท40
ชุดใหญ่
บาท หลากหลายเมนูเดี๋ยวเรากินจิ้มจุ่มแล้วก็ส้มตำ แซ่บๆนะเก็บบรรยากาศให้ FC ได้รับชม ผ่านมาหลายผมชอบกินอย่างเงี้ยสตรีทฟู้ดเนี่ยผมว่ามันเป็นอาหารที่อร่อย ขายข้างทางเนี่ยมันแบบ
เอาบรรยากาศดีนะวันเนี้ยไม่ร้อนนะ
แล้วเย็นสบายด้วยวันนี้อากาศดี
ที่ใครไม่รู้นะนี่เนาะ
นะ
ที่ใครไม่รู้เนี่ยข้างๆเราเนี่ย
เนาะ
อืม
ติดถนนสายเอเชียด้วย
นะ วางแค่วะ
เขาปลูกมะม่วงใหญ่เลย
เออ
<laughs> แซ่บแท้ มาแล้วจ้านี่คือ เนื้อจุ่มผสมหมูจุ่มแล้วก็มี
อันนี้ ค่ะ มีไข่มีตะไบนาง
ไข่ สบายนาง
แม่นบอก
แซ่บสบายเมื่อกี้ได้ยินเขาเรียกว่าตะไบ
อ๋อ
ใช่ตะไบไหม
สบายนาง ก็พาคิริวแหละ
มีแล้วมีหอยนางรมมาจากดอนหอยหลอดด้วยนะ
ใช่แต่ว่า
เกิม
เกรงใจร้านเขาเนี่ย
ไม่เกรงใจเราเดี๋ยวเราเอาหมูเรากินหมูจุ่มก่อนเรากินหมูจุ่มเราเอาจานนี่ใส่ได้ใส่นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
ได้เหรอ
ไม่หอยนางรมไม่ถึง10 ตัว
ไม่เกรงใจนะเขาทำไมไม่สั่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะน่าจะเข้าใจอะไรอย่างมั้ง
อ๋อ ไม่ว่าหรอก
เนาะ
หรือว่าไปกินในห้องเราก็ได้คืนนี้
มันจะอิ่มเราก็ไม่อยากกินแล้วนะ
เอามากินเลย
เนาะ
แกะแค่นี้เลย
เดี๋ยวก่อน
ก็เป็นอีก บรรยากาศหนึ่งของการเดินทางครับวันนี้ ที่จริงที่นี่ก็ใกล้กับบ้านพ่อนะเมื่อกี้เดี๋ยวโทรหาพ่อก่อนนะจะไปนอนบ้านพ่อแต่ว่าบ้านพ่ออีกห้องหนึ่งมันไม่มีแอร์ไปก็อาจจะร้อนไปหน่อยนอนก็คือเรา
ไม่ได้บอกพ่อล่วงหน้าด้วย
ไม่ได้บอกพ่อล่วงหน้าเพราะว่าไม่ได้มีของฝากอะไรมาให้เพราะว่าตั้งใจมาเอารถไงครับ
ไม่ได้เก็บ มาดูรถเฉย
มาแล้ว โอ้ นี่แหละ เมื่อก่อนตอนทำงานอยู่กรุงเทพก็ผมก็ชอบมากินอย่างนี้นะไปกินแถวสุขุมวิท แถวพระโขนงอะไรเงี้ยแถวทองหล่อมันก็มีนะสตรีทฟู้ดที่เขาขายอยู่ข้างทางคิดถึงบรรยากาศแบบเก่าๆใช้ชีวิตแบบ
พาลุงเดชมารื้อฟื้น
สมัยนั้น
ความทรงจำ
80 บาทเองนะสมัยพี่อยู่กรุงเทพอ่ะ
แต่ค่าแรงมันต่างกัน
สมัยนั้นหม้อไฟนี่หม้อละ180 70 80 บาทเองลาบนี่ก็30คอหมูย่างนั่นก็30 25 30มันแหละแต่สมัยนี้ก็ตาม
ค่าแรงเท่าไหร่ประมาณ200
200 กว่าบาทนะ <laughs> <laughs> 200ค่านั่นค่านี่แต่เราไม่ได้เสียค่าพักที่พักกับที่บริษัทที่ทำงานเลย เสียค่ากินอย่างเดียว นะร้อนเลยเหรอ
ก็เอามาร้อนๆเลยนะ
นี่ จุ๊บ โอ้โหเดี๋ยวรอไฟมันทำงานแป๊บหนึ่งเนาะนี่ หม้อไฟครับ
เขาไม่มีผักให้เรา
บรรยากาศแบบ สตรีทฟู้ดอะริมถนนกินริมฟุตบาทกินบนฟุตบาทได้อะ เนี่ย ถ้าไปเปิดร้านอาหารดังๆก็ <coughs> ลูกค้ามาเยอะเท่าอย่างนี้นะ
หรือว่าตอนกลางคืนตอนประมาณสัก2-3 ทุ่มน่าจะคนเยอะ
ใช่เดี๋ยวรอเขาเลิกงานเสร็จเขาก็นัดกันมากินข้าวปากซอยอ๋อมีเพลงไหม นัดกินข้าวปากซอยมีไหม
ไม่รู้อะ
<laughs>
ลองดูสิ
ลองดูโอ้น่าทานมากครับนี่ส้มตำร้านนี้โอ้ นี่แหละกลิ่นของ น้ำปลาร้าแบบนัวๆเลยครับนะดู ใส่มะเขือด้วยกลิ่นน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนี่ปลาแดกต้มเองจริงกลิ่นอย่างนี้นะแล้วก็ผัก
เอาไป ขอชิมก่อนนะ
ให้ผู้จัดการชิมดูไอ้
ได้ไหล รู้สึกใส่มะเขือนี่นะ
ส้มตำหน่อย ใส่มะเขือด้วย
ใส่มะเขือเปราะ
ระวังเธออืดนะ
อืม หอมมีปูนาด้วยอุ้ยอร่อย
อีสานแท้ๆเนาะอีสานบ้านทุ่งเนาะแล้วนี่ชุดนี้ครับ
นัวมาก
มีผักให้ชุดใหญ่เลย
แต่บางคนนอกไหนคือสุดยอดค่ะ
เอาอะไร
น้ำ
น้ำซุปเหรอ ครับนี่เดี๋ยวชิมดูส้มตำ ผู้จัดการบอกหน่อยว่าส้มตำบนแซ่บแซ่บคนอนุญาตด้วยเนาะ
ยังติดใจอยู่
เนี่ย ใส่บักนาวน้อยๆเนี่ยใส่ปูนานี่ นี่ไม่ใช่ปูแสมนะครับเนี่ยปูนาแท้ๆเลยครับเนี่ย
ลองปูหน้า
แล้วใส่มะเขือแบบอุบลเนาะเจ้าของร้านเจ๊เป็นอยู่อุบล
แดกแล้วนัวเลย
ปลาแดกนัวบอกน้องฝ้ายบอกปลาแดกเขานัวมากนะเนี่ย เจอ ถ่ายพี่หน่อยพี่ขอลองชิมดูหน่อย ขออนุญาตครับ
<laughs> บอกแล้ว
ปลาร้าดี ใส่มะนาวแป้น เยี่ยมเยี่ยม
ใช้พริกป่นน้ำเพชรมากเลย
แล้วใส่มะเขือเข้าไปมันจะออกคันปากหน่อย จริงๆอร่อยมากไม่ใช่ออกคันปากมันออกหอมกลิ่นมะเขือ
มันนัวมันนัว
นัวดี
ปลาร้าแกนัวมาก
โอ้ส้มตำแซ่บมากครับ
ใช่
สว่างเลย
<laughs>
อร่อยอร่อย เนี่ยกินก็กินลาบเล่นๆเลย เดี๋ยวรอจิ้มจุ่มเนาะ
อ่าแคบหมู จะสั่งเหรอ
ไม่สั่ง
กับอะไรอ่ะ กับยังอ่ะ
กินกับอะไรเนาะแค่หมู
ส้มตำเหรอ
ไม่รู้ว่าเจ๊ให้มาก็น่าจะกินไปหมดอ่ะ อร่อยดี รสชาติดีครับทำอร่อยอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องเลย จ้า
วันนี้เองเห็นแต่ในจอ
จ้า ขอบคุณมากเลยครับส้มตำแซ่บอีหลี
ขอบคุณค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ
ยังไม่ได้กินจิ้มจุ่ม
ค่ะ
ลองส้มตำแบบเด็ดมากน้ำปลาร้านี่เคี่ยวเองเลยเนาะ
ค่ะปรุง
จ้า
ปรุงเองเนาะ
ผสมเองค่ะ
ครับ เขาปรุงเองน้ำปลาแหลกอร่อยมากลาบก็แซ่บ
แซ่บ แซ่บแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บอีหลีส้มตำเนี่ย
เนื้อคอหมูย่างก็นุ่มได้พอดีนะครับ
เมื่อกี้เจ๊เขาเอาขนมจีนมาให้เราเอามาแค่ปุ้นนะ
ค่ะ
เชิญชิมดู
เชิญเชิญอร่อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นยังไงบรรยากาศแบบบ้านๆนี่เลย
อืมกับขนมเส้นแซ่บอีหลีเด้ลุงเด่นอยากใส่มือเนาะใส่มือรสนะ
ใส่มือโลด ให้เธอเขาถ่ายรูปท่าหนึ่งดิ หนึ่งสอง เอาตรงนี้นะเป็นหน้าปก
ภาพนี้แหละ
<laughs> ภาพนี้เลย มานะครับก็ โอ้สองคนกินหมดไหมเนี่ย
บ่ บ่หูเด้อบ่รับ
ปากใหญ่กว่าท้องจริงเราสองคนนี่ หลับก้อย
โอ้ทุกคนนี่เอาน้ำอย่างเงี้ยราดอย่างเงี้ยเลยนะ ก่อนสิไปกินอย่างอื่นต้องกินอันนี้กัน อ๋อดูคำใหญ่เถอะ
บรรยากาศอย่างเงี้ย นานมากแล้ว ไม่ได้มานั่งกินข้าวริมถนนอย่างเงี้ย ดู เจ๊มาหอยนางรมมาจากไหนอะ หอยนางรมมาจาก
อันสมุทรสาคร
ดอนหอยหลอดเราแวะดอนหอยหลอดกันนะครับ
เป็นสตรีทฟู้ดของแท้นะครับกินอยู่กับริมฟุตบาทนะครับเก็บบรรยากาศให้ FC นะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับนี่ทั้งจิ้มจุ่มทั้งลาบ ก้อยขมก็มีครับนะมีหอยนางรมนะส้มตำรสเด็ดครับคอหมูย่างเนื้อนุ่มๆนะครับเป็นบรรยากาศแบบนี้อันดูดิรถก็วิ่งผ่านข้างหลังไปเลยนะครับเป็นอีก แต่มันเป็นกับข้าวเย็นที่อร่อยนะมีแคบหมูครับมีขนมจีนนะเจ๊เอาขนมจีนมาให้มีก้อยด้วยเนี่ยน้ำร้อนๆก็ สดไปเลยครับเนี่ยเนื้อมีเนื้อผสมหมูครับเครื่องในนี่ใส่เข้าไปเลยครับ เห็นไหมลวกแป๊บเดียวอย่าลวกนานนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งครับนะก็ บรรยากาศอย่างนี้ดีนะ <laughs> เนี่ยอยู่ริมถนนอย่างนี้นะครับรถก็วิ่งไปวิ่งมานะมียังดีอยู่มีรถกระบะคันหนึ่งอยู่ข้างหลังของเจ้าของร้านนะเขาก็บังรถ <laughs> บังให้เราอยู่เนี่ยนี่นะกินก้อยขมๆก็แซ่บๆไปกันไปครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนมาทำงานเมื่อกรุงเทพเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนาะนี่ก็ อาหารเด็ดนั่นแหละนะนานๆจะมากินแบบนี้ทีนะครับก็เป็นกำลังใจการเดินทางให้โรงเรียนต่อไปนะครับโรงเรียนกับผู้จัดการส่วนตัวก็ขอนั่งกินกันไปซอยกันแบบแซ่บๆนะครับนี่เลยตักมาอย่าเอาสุกมากเดี๋ยวมันจะแข็งครับอย่างนี้ได้บรรยากาศเลยครับ นี่แหละหลังจากกินข้าวเสร็จนี่แหละเราก็จองโรงแรมผ่าน Agoda ไปแล้วสุดท้ายมาพักไม่ได้ก็เพราะกินข้าวที่นี่นะครับห่างจากจุดนี้ไปกิโลกว่าเองก็เลย ไม่มีที่พักนะก็เลยขับรถยาวถึงเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัว นั่งกินข้าวกินปลากันไปก่อนนะครับ
บรรยากาศดีไม่ร้อน
ไม่ร้อนเย็น ชิมหอยเท่าไหร่เนี่ยหอยนางรม
เจ้านี้อร่อยอยู่
โอ้น้ำจิ้มแซ่บมาก
ถึงว่าร้านนี้เขาดังมากเลย หนูเห็นเขา TikTok เยอะ
อันนี้ใช่ไหม เขาใส่ใจมากเอาห่อหนังสือพิมพ์ให้เรามา ไปดูได้ในช่อง Family
ค่ะร้านเนี้ย อยู่ในช่อง Family ใครถ้าไปดอนอะไรนะ
ดอนหอยหลอด
ลองแวะไปชิมดูค่ะแล้วหอยเขาสดตัวใหญ่มากเลยเขาแกะเอง
หวานหวานจริง ชื่นใจลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าเราสองคนขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ แซ่บ